สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงประชาชนค่ะวันนี้วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2556 ค่ะและในวันนี้ท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมรายการกับเราค่ะพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีค่ะสวัสดีค่ะท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะคะท่านคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีโดยเฉพาะนะคะหรือว่าที่อยู่ใกล้เคียงนะคะในวันนี้จะมีการปราศัยที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะท่านสามารถที่จะไปร่วมรับฟังการปราศัยได้นะคะ ผู้ที่จะมาร่วมปราศัยก็ได้แก่ผอ.สมบูรณ์ทองบุราณค่ะคุณรัชดาพรแก้วสนิทแล้วก็คุณอาคมเองชวนนะคะก็สามารถที่จะไปติดตามรับฟังการปราศัยได้วันนี้ค่ะตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปที่ศาลากลางจังหวัดชลบุรีค่ะส่วนตอนนี้กลับเข้ามาพูดคุยกับท่านพลอากาศโทวัชระฤทธาคณี
ครับ
วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดกัน เรื่องใหญ่ๆใจความสำคัญจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของการบริหารงานที่ขาดความชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้จนทำให้ต้องมีการชุมนุม ของมวลหมู่มหาประชาชนจำนวนมากมายมหาศาลออกมาเรื่องที่ลงลึกลงไปกว่าการบริหารงานที่ขาดความชอบธรรมก็เป็นเรื่องของเขาพระวิหาร
ครับ ครับ
เป็นเรื่องของการความพยายามในการแก้ไขกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราต่างๆรวมไปถึงคำตัดสินที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่ประชาชนทางคนทางบ้านที่ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองอย่างใกล้ชิดกำลังรู้สึกถึงความกังวลใจแล้วก็รู้สึกว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าชาติบ้านเมืองจะไปในทิศทางไหนท่านมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับก็ เราก็ต้องย้อน ระลึกถึง เหตุการณ์พฤติกรรมความชั่วร้ายของรัฐบาลภายใต้ระบอบ ทักษิณเนี่ยนะครับ ให้ละเอียดนะครับแต่เนื่องจากว่า ระบอบทักษิณเนี่ยได้ประกาศใช้ พหุยุทธศาสตร์ นะครับมาเต็มๆเลยครึ่งทศวรรษนะครับพหุยุทธศาสตร์ก็หมายถึงว่ามียุทธศาสตร์ซ้อนๆกันมากมายนะครับแอบแฝงไปในลักษณะต่างๆแต่ว่าจุดมุ่งหมายของ
ค่ะ
ระบอบทักษิณเนี่ย มีอยู่3ประการ
ค่ะ
ครับประการแรกคือการเข้ามา ควบคุมอำนาจรัฐอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ค่ะ
โดยใช้พื้นฐานของ หลักประชาธิปไตยก็คือการเลือกตั้งและมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับในสองส่วนก็คือ วุฒิสมาชิกร่วมกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งกำลังจะมีการ วินิจฉัย นะครับเกี่ยวกับ กฎหมายที่มาของสวสสในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย ความมุ่งหมายของ กลุ่ม ในระบอบทักษิณเนี่ยมีความปรารถนาที่จะ ล้มล้างนะครับอำนาจของพระมหากษัตริย์ เนื่องจากว่าพระราชอำนาจเนี่ยขัดขวาง การเข้ามามีอำนาจรัฐอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืมค่ะ
นะครับในทุกเรื่องเพราะว่า
ค่ะ
จากที่มี พระราชดำรัสในวาระต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องกำหนด
ค่ะ
นะครับที่ประชาชนเนี่ยสามารถจะหยิบยก ในแต่ละส่วนขึ้นมาตอบโต้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามที่พระองค์ทรงพระราชทานไว้เป็นพระราชดำรัสเป็นพระราชโอวาทอะไรต่างๆในต่างวาระกันในช่วง 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะยิ่ง ให้เลือกคนดีนะครับเพราะเราแก้ไขไม่ได้ก็เลือกคนดีเข้ามาปกครองประเทศเอาสั้นๆเนี่ยนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นสิ่งที่ประชาชนรับรู้แล้วว่าเราไม่สามารถจะแก้
ค่ะ ค่ะ
คนเลวให้เป็นคนดีได้ด้วยตัวเราเองเพราะว่าพระพุทธศาสนา
ค่ะ
มีอายุมา 2,600 ปีนะครับแต่ก็ยังมีคนชั่วอยู่นะครับศาสนาหลายศาสนาศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยพยายามที่จะให้คนเป็นคนดีแต่ด้วยสันดาน
ค่ะ
ที่มันอยู่ใน จิตใจเนี่ยนะครับเป็นกิเลสหนาเปอะเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้แต่ พระองค์ท่านเนี่ย ก็เพียงแต่ว่ามีพระราชดำริและพระราชวินิจฉัยว่าให้เลือกคนดีเข้ามานะครับคนดีเหล่านี้ก็จะเกิดจาก มวลชนเองจะรู้ถูกไหมครับว่าคนไหนมีอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับเช่นนักเลงหัวไม้คนก็รู้ว่าคนนี้เป็นนักเลงหัวไม้นะครับแต่ที่เขาได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยนะ เขาก็ได้มาจากอำนาจอื่นไม่ว่าจะเป็นอำนาจเงินก็ได้อำนาจความหลงไหลก็ได้อำนาจการถูกข่มขู่ก็ได้นะครับสมมุติว่าเรามีรัฐมนตรีที่ชื่อ ณัฐวุฒิถูกไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีแต่ถามว่า เมื่อเขาปรากฏตัวบนเวทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ความรุนแรงขีดสูงสุดเมื่อพฤษภา 53 เนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องการเผาบ้านเผาเมือง
ใช่ค่ะ
นะครับหรือการที่จะใช้ วาทศิลป์วาทกรรมในวาระต่างๆปลุกเร้าให้คนเนี่ยมีความเครียดแค้น
ค่ะ
แบ่งแยกออกมาเป็นกลุ่มเป็นสีเป็น เส้นเขตแดนระหว่างฐานะ เส้นเขตแดนระหว่าง
ชนชั้น
ชนชั้นนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ที่จะกำจัดออกไปก็คือพระราชอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เอื้ออำนวยให้เขาก็ ลดพระราชอำนาจ
ค่ะ
หรือถ้าได้จังหวะก็ลบล้างพระราชอำนาจนั้นเลยอันนั้นเป็นความปรารถนาของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประการที่3ก็คือการสถาปนาอำนาจรัฐจากความคิดของคนกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่ต้องการให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ มีการปกครอง นะตามที่เขาคิดว่ามันเหมาะสมโดยไม่คำนึงถึง เสียงส่วนใหญ่ว่าต้องการอะไร อันเนี้ย มันเลยหล่อหลอมเป็น ระบอบทักษิณ
ค่ะ
ก็คือเผด็จการรัฐสภา ทุนนิยมสามานและ สรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นกลุ่มของอนาธิปไตยนะครับมันก็มารวมกันเนี่ยคือถ้าขยายความก็จะกว้างขวางเอาง่ายๆว่าเผด็จการรัฐสภาเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับไม่คำนึงถึงเสียงข้างน้อย
ค่ะ นึกจะยกมือก็ยกมือ
นะครับไม่มีเสียงข้างน้อยไม่เคย กลุ่มของสส ภายใต้อานัตของเพื่อไทย
ค่ะ
นะในระบอบทักษิณเนี่ยนะครับ ไม่เคยที่จะมาชี้แจงความ พูดง่ายว่าความประเสริฐของแต่ละร่างกฎหมายเลย ก็อยู่ๆก็โอเคเห็นด้วยหมดนะครับแต่ไม่ได้ใช้วิจารณญาณของปัญญาชน
ค่ะ ค่ะ
นะหรือตามหน้าที่ของคนไทยถูกไหมครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ต้องการที่จะสนองตอบ การบงการของทักษิณ ซึ่งเป็นเจ้าระบอบทักษิณถูกไหมครับ เพื่อต้องการให้ผ่านต่างๆนี้แต่นี้ เราก็หยิบยกมาเรื่องของ ผมไม่พูดถึงหลายๆอันนะผมเอาแค่ มาตราอันว่าด้วยที่มาของสวสสนะครับตรงนี้ร้ายแรงเพราะว่า
สวค่ะ
ในที่สุดแล้วทั้งสภามันยกกระบี่เป็นเขาเรียกกันว่าเป็น
ค่ะ
สภาผัวเมียอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่า
ค่ะ
ใน500คนเนี่ย
ค่ะ
บวกกับสวอีก200คนเป็น700คนถูกไหมประมาณเนี่ยนะ ถามว่า700คนเนี่ย ชี้ชะตา ของคน67ล้าน โดยแนวคิดของคนคนเดียว
ค่ะ
อันนี้มันเลวร้ายยิ่งกว่า ฮิตเลอร์ถูกไหมครับ ฮิตเลอร์ได้ อำนาจรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเมื่อได้รับการเลือกตั้งก่อนการเลือกตั้งฮิตเลอร์ก็ล้มลุกคลุกคลานนะ ถูกจับติดคุกติดตารางมาพอสมควร นะครับ แต่เมื่อฮิตเลอร์ได้อำนาจเนี่ยนะครับทันทีฮิตเลอร์ได้อำนาจเนี่ย ฮิตเลอร์เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ ด้วยการข่มขู่ด้วยการโน้มน้าวโดยใช้หลักชาตินิยมสังคมนิยมเนี่ยนำในการโน้มน้าวพรรคการเมืองให้มาร่วม นะ จนกระทั่งเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ ให้เปลี่ยนเลย นะให้เปลี่ยนเป็น ผู้นำคนเดียว
ค่ะ
นะครับอันนี้ร้ายแรงมากคือผมไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าอาจจะมีนักวิชาการมาพูดถึงคือรัฐธรรมนูญสำคัญของ เยอรมัน ที่พรรคนาซีเสนอก็คือเปลี่ยนแปลง อำนาจของประธานาธิบดี นะครับให้มีอยู่คนให้เป็นคนคนเดียว
อืม
ก็คือตัวฟิวเรอร์
เป็นศูนย์รวมเลย
ครับเป็นฟิวเรอร์นะครับหรือผู้นำเลย
ค่ะ ผู้นำ
นะครับเป็นฟิวเรอร์เลย ดังนั้นผู้นำฟิวเรอร์เนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจ เหนือ เหนือสภา
ค่ะ
อันที่สองเนี่ย ก็ลอกแบบมาจากสหรัฐ
ค่ะ
ที่ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อืม
ก็เอาอำนาจ เอาอำนาจลอกแบบมาจากอำนาจของประธานาธิบดีสหรัฐ
ค่ะ
มาบรรจุอยู่ในอำนาจของฟิวเรอร์
ค่ะของผู้นำ
ของผู้นำ นะฮะ
ค่ะ
ในระบอบนาซี ดังนั้น ทำให้กองทัพเนี่ยอยู่ภายใต้ การสั่งการของฮิตเลอร์แล้วฮิตเลอร์ก็เลยประกาศสงคราม
คำสั่ง อืม ค่ะ
แต่ กุญแจสำคัญเนี่ยก็คือ ชาตินิยมกับสังคมนิยมนะฮะ
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นสังคมนิยมก็คือประชานิยมที่ฮิตเลอร์ใช้ที่เห็นชัดเจนก็คือเรื่องของการสร้างรถโฟล์คสวาเกน
ค่ะ
รถโฟล์คสวาเกนนะครับชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นรถของปวงชน นะครับโฟล์คแปลว่าพลเมืองนะฮะเป็นรถของพลเมืองนะครับโฟล์คสวาเกน
ค่ะ
สร้างให้สร้างเลยเพื่อเอาใจ ประชาชน ให้เห็นว่านั้นเป็นสังคมนิยม ชาตินิยมก็คือทำลายยิว หยิบยกยิวมาเป็นตัว สำคัญในละคร ฆ่า ระบบเศรษฐกิจของเยอรมันและคนเยอรมันเพราะฉะนั้นการฆ่าสังหารโหดคนยิวเนี่ยคนเยอรมันก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชาตินะเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้
อืม
เยอรมันเจริญ
ค่ะ
รุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ
การที่ไปบุกรุกเอาพื้นที่ต่างๆก็คือความรุ่งเรืองของอาณาจักรไรช์นะครับคืออาณาจักรไรช์นี่จะมี3อาณาจักรอาณาจักรของฮิตเลอร์เนี่ยเรียกว่าอาณาจักรไรช์ที่3 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นักประวัติศาสตร์ทั้งหลายก็เรียนรู้นะครับและตัวทักษิณเองก็ได้รับ การซึมซับอำนาจเผด็จการเนี่ยจากตัวเองเมื่อได้สัมผัสกับการที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยมันรู้เลยว่าอำนาจเงินบวกกับอำนาจรัฐที่มีอยู่ในมือเนี่ยมันทำอะไรได้ทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย
ค่ะท่าน ค่ะการแก้พูดถึงเรื่องของการแก้เรื่องของที่มาของสสสวคือเราทุกครั้งที่มีการพูดคุยกันเราจะพูดคุยกันในแง่ว่าถ้าการเลือกตั้งนั้นมันมีการซื้อเสียงมันมีความไม่ชอบมาพากลในการที่ได้มาซึ่งสว
ครับ
จัดการให้เป็นเลือกตั้งปุ๊บคือจะซื้อเสียงได้ถ้าเช่นนั้นมันจะเป็นการประเมินหรือว่าเป็นการสรุปไหมว่าประชาชนไทยณวันนี้ขาดซึ่งความรู้ในเรื่องของประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นการสรุปไหมว่าถ้าเลือกตั้งปุ๊บจะทำให้คนไทยต้องรับเงินจากการซื้อเสียงนั่นหมายความว่าคนไทยไม่สามารถที่จะมีสติปัญญาในการที่จะตัดสินใจ ผิดชอบชั่วดีได้เหรอคะ
คือเราต้องมองภาพหลายๆส่วนนะฮะคือสภาผัวเมียเนี่ย ก็คือว่าผัวเป็นสสเมียเป็นสว
ค่ะ
ผัวเป็นสวเมียเป็นสสลูกเป็นสสอะไรเงี้ยนะครับสามารถได้เป็นได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แปลกอยู่ที่ว่า
ค่ะ
สามีภรรยาเนี่ยโดยนัยยะแล้วก็คือบุคคลคนเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะ ถ้า ผัวเมียนั่งอยู่ในสภาเนี่ยเราถามว่า สมมุติว่ามีผัวเมียอยู่ประมาณ400 300คู่
ค่ะ
นะ300คู่ก็600คนถูกไหม
ค่ะ
มันเสียงเดียวกันหมดเลยถูกป่ะ
ค่ะ
นะมันก็เป็นเสียงเดียวกันหมดเลย
นี่ยังไม่นับ
นะครับ
ญาติคนอื่นในครอบครัว
ถูกต้องครับ คือตรงนี้เราง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับแต่ในกรณีที่เป็นผัวเมียก็คือว่า ถ้าเป็น300คู่ แล้วมาจากทิศทางเดียวกันคือในระบอบทักษิณเนี่ยถามว่าสภานั้นเป็นสภาเดียวหรือเปล่า
ค่ะ
เป็นสภาเดียว
ค่ะ
ที่เป็นเผด็จการระบอบทักษิณเลยนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
แต่ว่าจะมาได้ก็คือมันมาจากการเลือกตั้งถูกต้องไหมคะท่าน
ครับ
มาจากการเลือกตั้งหมายความว่าคนไทยทั้งชาติที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งจะต้องเลือกคนเหล่านี้เข้าไป
ครับ
ขั้นตอนแรกที่เลือกเข้าไปคนไทยทั้งชาติที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถกลั่นกรองได้ว่าคนจะดีหรือจะชั่ว เขาถึงจะเข้าไปแล้วก็ไปทำเป็นเผด็จการรัฐสภาได้อีก
ครับ ครับคือเราต้องมองภาพนี้ว่าในส่วนที่ประชาชนเนี่ยในระดับล่างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นจุดอ่อนของสังคมไทยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการที่ถูกบีบคั้นนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยทำมาตลอดให้ค่าครองชีพมันสูง
ค่ะ ค่ะ
โดยหยิบยกเอาน้ำมันเนี่ยเป็นหัวใจของการ แอบอ้าง
ค่ะ
นะครับโทษว่าน้ำมันแพงนะของอื่นแพงตาม
ค่ะใช่
ฉันช่วยไม่ได้เพราะฉันไม่ได้ผลิตน้ำมันนะต้องไปซื้อเข้ามานะจบถูกไหมครับก็ทำให้ประชาชนเนี่ยถูกบีบ
ค่ะ
กดดันด้วยระบอบเศรษฐกิจที่รัฐบาลควบคุม
ค่ะ
นะฮะรัฐบาลควบคุมให้ประชาชนเนี่ย นะครับดิ้นรน ปากกัดตีนถีบตลอดเวลา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการที่มีส่วนเกิน นะครับส่วนเกินเข้ามาแล้วบอกว่าเนี่ยถ้าตามใจฉัน
ค่ะ
เอาพรรคพวกฉันเข้าสู่อำนาจรัฐตั้งแต่ อำนาจรัฐ ท้องถิ่น
ท้องถิ่น
นะครับร่ายยาวมาจน
ระดับประเทศ
อำนาจรัฐระดับประเทศซึ่งขยายไปถึงประชาคมอาเซียน 10 ประเทศซะด้วยซ้ำไปในอนาคตนะครับดังนั้นเนี่ยใครก็รับอะถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ใครก็ได้รับนะแล้วยังมีประชานิยมอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็เลยทำให้เป็นแสงสว่างของคนอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเขาถูกกระทำ นะครับเขาถูกบีบคั้นให้ต้องรับเงินนะ
ค่ะ มองว่าการมอมเมานั้นมันกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา
เป็นมอมเมา